น้องใจครับ
ครับ
น้องใจทำอะไรครับลูก
ดึงหญ้าครับ
โหเก่งจังเลย ช่วยงานหมาม้า อุ้ยดึงออกมาเยอะมาก สะอาดมากลูกรัก
ขอบคุณครับ
นะเรามาช่วยกันทำเนอะ
น้องที่
เก่งเก่งเก่งครับผม ดึงหญ้าถอนหญ้าให้คุณแม่ <laughs> ความ โหเป็นโกงเลย
รถมันแตก
เหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อยครับ
ไหนดูคนหล่อสิ คนหล่อทำช่วยหมามา
ใช่
ถอนหญ้า
น้องที่ทำแน่นสิ
ดูสิกองไปแล้วเริ่มเลยสองมุมนะ
แล้วก็น้องที่ทำเนี่ย
เก่งมากลูกวอดอ่ะวอด เขาคนหล่อเข้ามาหามาม่าหน่อยคนหล่อ เหนื่อยปะ
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยครับ
ได้ เสร็จแล้วเหรอยัง
ไม่
จะกินน้ำ